สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินเปล่าอยู่ที่ ตำบลจอมหมอกแก้วนะฮะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายลูกค้า แปลงนี้มีพื้นที่อยู่ 91 ตารางวานะฮะ 91 ตารางวาเจ้าของขายอยู่ที่290,000 บาทนะฮะ 290,000 บาท ก็พื้นที่อยู่ติดกับชุมชนเลยนะลูกค้านะ มีบ้านนะฮะ ถนนคอนกรีตก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินประมาณ10 กว่าเมตรนะลูกค้านะ ถนนด้านหน้าแปลงเป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าแต่ว่ายังไม่เป็นคอนกรีตนะฮะบ้านหลังสุดท้ายก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ ที่ช่างกำลังก่อสร้างกันนะฮะ ก็แปลงนี้นะฮะแปลงนี้ห่างจากวัดร่องขุ่นอยู่ที่ 8.8 กิโลเมตรนะลูกค้า ห่างเซ็นทรัลเชียงราย 19 กิโลเมตรนะฮะ ด้านหน้าแปลงหันไปทางทิศเหนือนะฮะ ไปเทศบาลปากก่อดำเพียงแค่ 2.7 กิโลนะฮะห่างจากถนนพหลโยธินเข้ามาเพียงแค่800 เมตรนะฮะ 800 เมตร แนวหมุดโฉนดนะฮะชัดเจนมากเลยนะลูกค้า นี่ฮะฝังแนวหมุดชัดเจนเลย แล้วก็ฝังเสาคอนกรีตนะทุกจุดทุกมุมแปลงเลยนะฮะ ด้านหน้าค่อนข้างกว้างนะฮะแปลงนี้ด้านหน้าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ด้านหน้าก็อยู่ที่ประมาณ17 เมตรนะลูกค้านะ 17 เมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายนะฮะความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ 26 เมตรนะฮะความลึกด้านขวาอยู่ที่ 22 เมตรนะลูกค้า ส่วนความกว้างด้านหลังนะฮะส่วนความกว้างด้านหลังอยู่ที่ประมาณ13 เมตรนะฮะ รูปแปลงสวยนะฮะรูปแปลงก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แล้วก็ไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าสามารถดึงขยายเขตเข้ามาได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านผู้คนอาศัยนะฮะล้อมรอบไปหมดเลยนะลูกค้านะ นะฮะ จากหมุดตรงนี้นะฮะลูกค้า แล้วก็ลึกเข้าไปด้านหลังนะฮะ แนวเขตชัดเจนมากนะฮะเสาคอนกรีตทุกมุมแปลงเลยลูกค้าและก็ห่างชุมชนไม่ไกลนะฮะ เป็นพื้นที่ติดกับชุมชนเลยนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาขยายเขตเข้ามาได้นะลูกค้า อันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะฮะตรงข้ามก็จะเป็นสวนข้าวโพดของชาวบ้านนะฮะ นะฮะถนนคอนกรีตก็จะอยู่ตรงนี้นะลูกค้า ก็เดี๋ยวตามไปชมทางเข้าออกจากแปลงที่ดินกันนะลูกค้าห่างจากถนนพหลโยธินเพียงแค่ 800 เมตร ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงเล็กๆนะฮะสำหรับปลูก ที่อยู่อาศัย 91 ตารางวาจะแบ่งขายที่ 290,000 บาท ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 093-292-7167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ